ครับสวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนั่งนะครับผมเชื่อว่าหลายๆ ครั้งเลยครับที่เราจะมองข้ามนะครับวิธีการลุกนั่งนะครับและจริงๆเชื่อไหมครับไอ้การลุกนั่งของเราเนี่ยถ้าเรานับสถิติเนี่ยในชีวิตหนึ่งเนี่ยนะครับเราทำเป็นล้านๆรอบแน่นอนนะครับเพราะว่าเรานะครับในวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะลุกนั่งลุกนั่งแล้วเราลองนึกภาพตามว่าถ้าสิ่งที่เราทำณปัจจุบันนะครับเป็นการลุกนั่งเนี่ยแล้วมันเป็นสิ่งที่สมองเนี่ย learning หรือเรียนรู้ในวิธีที่ผิดอยู่เนี่ยเราก็จะทำซ้ำๆนะครับฉะนั้นอาการการบาดเจ็บเราโดยส่วนใหญ่เรามักจะมองการเนี่ยครับตรงข้ามเนี่ยครับนะครับมองข้ามไปเลยที่แทบจะไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลยนะครับครูเลยอยากทำคลิปนี้นะครับทำออกมาเพื่อที่ให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มสนใจเรื่องนี้จริงๆนะครับเรามาลองดูก่อนว่าทำไมทำไมการนั่งนะครับโดยส่วนใหญ่ถึงมีอาการสมมุติว่าถ้าเราเดินมาปุ๊บปึ้งนะครับอย่างนี้ก็แปลว่าเราใช้คอคอบ่าไหล่ด้านบนใช่ไหมครับลองดูวิธีการนั่งเห็นไหมสะโพกผมตรงนี้ม้วนนะครับเท้านะครับแบะนะครับพูดง่ายเลยครับระเบียบร่างกายเราผิดเกือบหมดเลยเนี่ยหลังค่อมนะครับฉะนั้นวิธีการจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยนะครับเวลาที่เราจะเอาตั้งแต่ว่าพอเรานั่งในลักษณะแบบนี้เกิดอะไรขึ้นกับสะโพกดีกว่าสะโพกตรงนี้ครับมันมีการม้วนอย่างเงี้ยตลอดเวลาเห็นไหมครับฉะนั้นตรงนี้แหละนะครับที่ถูกทิ้งน้ำหนักอยู่นะครับถูกทิ้งน้ำหนักอยู่ฉะนั้นเก้าอี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจริงๆน่ะเขาจะมีให้สุดเห็นไหมแล้วพนักพิงจริงๆเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบองศามันออกแบบอย่างเงี้ยค่อนข้างถูกต้องนะครับหลายๆคนเข้าใจว่าการนั่งหลังตรงในลักษณะนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เสี่ยงมากๆเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าการนั่งหลังตรงในลักษณะนี้นะครับทำให้ hip flexor ทำงานหนักเกินไปนะครับหลังล่างตรงนี้พยายามจะใช้ยืดมันออกตลอดเวลานะครับนั่นคือเหตุผลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เรานั่งอย่างน้อยนะครับควรจะนั่งให้สุดเก้าอี้ของเราเนาะแล้วเราก็พนักพิงนะครับพิงประมาณหนึ่งร้อยสิบองศาส่วนคอเนี่ยเก็บคางนิดนึงปล่อยคอสบายๆถ้าเรานั่งทำงานแปลว่าโต๊ะทำงานเราหรือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับควรจะอยู่หน้าจอของเราหน้าตาตรงตาของเราเลยหน้าจอเนี่ยควรจะอยู่ตรงตาของเราถูกไหมครับถ้านะครับจอต่ำไปคอเราก็จะยื่นโอเคไหมพอเห็นแล้วนะครับว่าเพียงแค่เรานั่งอย่างนี้เท่ากับว่าร่างกายเราเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาครับถ้าคุณลุกขึ้นยืนก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราจะยืนอย่างนี้หรือเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ เห็นไหมนะครับ ไม่แตกต่างกันเลยถูกไหมครับฉะนั้นวิธีการนะครับเวลาที่เราเดินมาเวลาที่เราจะนั่งนะครับมันคือ squat hip hinge เนี่ยแหละครับเวลาที่เราจะมาเก้าอี้เนี่ยเราต้องพับตัวไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับน้ำหนักทิ้งที่ส้นเท้าครับแล้วค่อยๆหย่อนก้นลงไปเป็นอย่างนี้เราฝึกแค่นี้ก่อนก็ได้อาจจะยังไม่นั่งเห็นไหมนี่คือที่มาของการฝึก squat นั่นแหละต้องฝึก hip hinge อย่างนี้พอเราได้เสร็จปุ๊บลง แล้วค่อยยกลำตัวขึ้นมานะครับดูอีกทีนะครับเวลาลุกขึ้นเห็นไหมครูเดี๋ยวเราเราดูอีกทีตอนลุกนะเอาเอานั่งก่อนนะครับเดินมานะครับวิธีหนึ่งเลยเท้าเรานะครับ วางห่างจากขาเก้าอี้นิดนึงพับสะโพกนะครับเหมือนฮินช์เข่างอเล็กๆนะครับ แล้วเราก็นั่ง แล้วเราค่อยยกลำตัวตามมา นี่คือวิธีการง่ายๆจำเป็นนะครับจำเป็นนะครับที่เราจะลุกนั่งอย่างนี้นะครับถ้าเราดูนะเวลาที่เรานั่งเกิดเรานั่งแค่ขอบ นี่นะครับเป็นอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่เวลาเรานั่งเนี่ยเราจะนั่งแบบไม่ได้สนใจเลยเนี่ยมันจะไปลงกระดูกสันหลังวิธีการคือ ค่อยๆครับฝ่าเท้าพับสะโพก และเราก็นั่งนะครับจำไว้เสมอครับการมีพนักพิง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ องศาค่อนข้างปลอดภัยนะครับแต่เราลองนึกภาพตามถ้า ถ้าเรานะครับจะต้องวางของอยู่แล้วเราจะต้องเอื้อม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 ไปอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เราหลังค่อมเนาะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือโต๊ะ มันควรจะอยู่หน้าพอดิบพอดีนะครับแขนอยู่ประมาณนี้เก้าสิบองศาตัวแขน มีพนักพิงเก็บคางไว้นิดนึงนะครับไม่เงยหน้าเกินไปไม่ก้มหน้าเกินไปนะครับถ้าเงยหน้าเกินไปก็มีผลต่อหมอนหมอนรองคอเสื่อมต้องระวังนะประมาณนี้นะครับอันนี้คือวิธีการนั่ง อีกสองครั้งนะครับ พับ ลง นะครับ พับ ลงนะครับนี่คือวิธีการนั่งคราวนี้ดูวิธีการลุกนะครับแน่นอนการนั่งอ่ะพอเรานั่งแล้วก็ต้องนั่งให้สุดเนาะนะครับสุดพนักพิงหลังพิงนะครับพยายามเลือกเบาะที่อย่างน้อย พนักพิงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบเวลาจะลุกคนส่วนใหญ่พลาดอย่างนี้ดูตำแหน่งขาคนส่วนใหญ่มักจะหนึ่งคือขาวางห่างจากขาเก้าอี้มากๆแล้วก็นะครับเหมือนจะเอนตัวไปข้างหน้าแล้วจะลุกขึ้นแต่ลุกไม่ไหวก็จะใช้มือช่วย ปัญหานี้จะมาลงที่เข่าทันทีดูนะครับถ้าขาห่างกันไปปุ๊บ ใช้มือช่วยอย่างเงี้ย นะครับจะลงที่เข่าทันทีกับสองอีกสิ่งหนึ่งที่คนมักจะพลาดคือดันเอาขาชิดกับเนี่ยเข้าไปในเก้าอี้เลยเห็นไหมแล้วเวลาลุกเอนตัวไปข้างหน้าไม่ได้มีวิธีเดียวที่จะทำให้ลุกนั่งได้คือแอนหลังตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ยก นะครับแต่มันเร็วเราแทบจะดูไม่ทันแต่ถ้า slow motion ก็คือว่าเนี่ยแอนหลังเนี่ยครับ แปลว่าถ้าเราขาเราครับ เข้ามาใกล้เก้าอี้เกินไป มีโอกาสที่เราเวลาจะลุกเนี่ยนะครับเราจะใช้หลังล่าง นะครับแต่ถ้าขาไปเกินไปมีโอกาสที่น้ำหนักจะเทไปที่เข่า อันนี้แหละนะครับที่ตอนที่เราลุกนั่งบ่อยๆเราไม่ได้สังเกตถูกไหมครับแต่ถ้าเราทำอย่างนี้จนเป็นนิสัยมันจะกลายเป็นปัญหาแล้วมันจะกลายเป็นว่าร่างกายเนี่ยจะจำลักษณะการเคลื่อนไหวแบบนี้พอเราจะไปเดินไปวิ่งมันก็จะจำในลักษณะแบบนี้เนี่ยวิธีการนั่งครูเนี่ยผมนั่งสักพักอธิบายอย่างเงี้ยผมยังเมื่อยเลยนะครับฉะนั้นวิธีการมันควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้เวลาเราลุกเช่นเดียวกับเวลาเรานั่งเลยครับก็คือเราพับไปข้างหน้าก่อน พับไปข้างหน้าก่อนน้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้านะครับเอนตัวไปข้างหน้าแล้วยกพอเรายกปุ๊บเหมือนม้วนสะโพกนิดนึงเหยียดนะครับถ้าเราดูดีๆมันก็คือพฤติกรรมเหมือนสควอตแหละนะครับเห็นไหม เอนตัวไปข้างหน้าน้ำหนักนะครับขาไม่ไกลเกินไปนะครับห่างจากขาเก้าอี้นิดนึงเอนตัวไปข้างหน้ายกลำตัวแล้วดันสะโพกส่งแรงจากสะโพกท้ายที่สุด อ่านี่คือวิธีนะครับนี่คือวิธีลุก มีอีกวิธีหนึ่งผมจะแนะนำสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองตอนนี้ปวดหลังปวดเข่าใช้วิธีหมุนแปลว่าอะไรผมจะมาด้านซ้ายของเก้าอี้ครับแล้วผมก็มาอย่างนี้ใช่ไหมผมเอามือขวาวางอย่างนี้ดูนะครับแล้วผมใช้วิธีบิดลำตัว อย่างนี้ในกรณีตอนนี้เรามีอาการปวดหลังอยู่นะครับหรือมีอาการปวดเข่าอยู่ถ้าเรานั่งตรงๆไม่ได้รู้สึกว่าปวดหลังนะครับเหมือนกันแล้วเวลาขึ้นนะครับ ถ้าครูจะขึ้นไปทางซ้ายครูจะเอามือขวาอยู่ที่ ด้านขวาของเก้าอี้ขาขวาครูสอดเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมปึ๊บแล้วก็บิดลำตัวขึ้นมานะครับดูอีกทีนะครับฮึบ หมุน สมมติครูจะขึ้นไปทางนี้มั่งครูก็จะเอาขาซ้ายสอดแล้วครูก็หมุน ถามว่าการหมุนในลักษณะแบบนี้ช่วยอะไรครับเป็นการเอาแรงออกจากร่างกายเราไปครึ่งหนึ่งแน่นอนนะครับเขาเรียกว่า twisting อย่างเงี้ยนะครับการบิดหมุนอย่างนี้ทำให้แรงอ่ะมันหายไปแรงที่ไปลงที่หลังล่างก็จะน้อยลงนะครับฉะนั้นเทคนิคแบบแรกถ้าใครไม่ได้มีปัญหาหลังอ่ะดีเลยแต่แบบที่สองที่ครูทำให้ดูเมื่อกี้นี้ครับเป็นวิธีที่สำหรับตอนนี้ไม่สามารถที่จะลุกนั่งได้จริงครูก็จะแนะนำว่าโอเคถ้าอย่างนั้นมาปุ๊บอาจจะโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงนะครับแต่ถ้าเรามือวางไว้พนักมันจะยากเราต้องนะครับค่อยๆงอเข่าไว้นิดนึงก็ได้มือไปลงทะแยงมุมนะครับดูอย่างนี้ก็ได้ทะแยงมุมปุ๊บ แล้วครูก็จะเอาขาขวาสอดมาแล้วครูก็ค่อยๆนั่ง นะครับ พิงเวลาขึ้นขาขวาสอดหมุนลำตัว นะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะช่วยได้นะครับ มันเป็นไอเดียที่ผมว่ามันมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ มันมีความสำคัญมากๆในการลุกนั่งของเรา ถ้าเราอาจจะแก้ไม่ได้หรอกครับ แต่ทันทีที่เรานึกออกนะครับ จากที่เราทำอย่างเงี้ยวันละ ยี่สิบสามสิบ รอบ อ่ะโอเค เหลือแค่ ยี่สิบ รอบ สมมุติเหลือแค่ สิบห้า รอบที่ผิดนะครับ ร่างกายก็จะเริ่มปรับ และถ้าใครเป็นคนที่ฝึกสควอตอยู่แล้ว โอ้ท่านี้มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเลยครับ เราสามารถฝึกสควอตในลักษณะแบบนี้ได้เลย ถูกไหม ถูกไหมครับ แบบนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการฝึกสควอตแบบเขาเรียกว่า regressive ก็คือว่าถ้าในกรณีมีปัญหาปวดเข่าอยู่แต่สควอตไม่ได้ การใช้เก้าอี้มาฝึกก็ช่วยได้เยอะครับ ลองฝึกกันดูครับ